สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่หายากมากๆเลยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2010 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังแนวสปอร์ตสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะบลูทูธก็มีนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ top สุดของรุ่นเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ 8,000 กว่าบาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆกว้างขวางนั่งสบายนะคะเบาะพับได้ด้วยนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ ราคาเราก็ตั้งไม่แพงด้วยนะคะ 429,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้ท่วมเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ body สวยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าอีกต่างหากเลยค่ะ Full Option เลยค่ะ Honda CR-V 2.4 นะคะ EL top สุดขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2010 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ